บัดนี้เป็นโอกาสที่จักได้ฟังพระธรรมเทศนาต่อไป พึงตั้งใจฟังด้วยดี ตามในพุทธโอวาทว่า ผู้ตั้งใจฟังธรรมด้วยดี ย่อมเกิดปัญญา ดังนี้ ส่วนการแสดงธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า มีลักษณะเป็นสามใน โคตมเจติยสูตรว่า อภิญญายะโขโสภควา พระผู้มีพระภาคเจ้านั่นแหล พระองค์ทรงสั่งสอนพุทธเวไนยสัตว์ด้วยธรรมกถาใดๆ ก็เพื่อจะให้ผู้ได้ยินได้ฟังนั้นรู้ยิ่ง รู้จริง ทรงแสดงเปิดเผยโดยแจ่มแจ้ง ไม่มีอาการปกปิด คือไม่มีภายใน ไม่มีภายนอก ประสงค์จะให้ผู้ฟังรู้ตามจริงๆ เป็นประการที่หนึ่ง สนิทานังธัมมังเทเสติ ทรงแสดงธรรมล้วนมีเหตุ มีนิทาน พอที่ผู้ฟังจะตรองตามเห็นได้ คือมีที่อ้างอิง ชี้ของที่มีจริง ไม่ลึกซึ้งจนเหลือวิสัยของผู้ฟังเป็นประการที่สอง สัปปาติหาริยังธัมมังเทเสติ ทรงแสดงธรรมมีปาฏิหาริย์ คือธรรมที่ทรงแสดงนั้นมีปาฏิหาริย์ อาจย่ำยีปรปักษ์คือข้าศึกเสียได้ เป็นธรรมดาของปุถุชน ผู้ไม่ได้ยินไม่ได้ฟังพุทธโอวาท ย่อมทำตนเป็นข้าศึกแก่ตนอยู่เสมอ คือลุอำนาจแห่งอกุศลธรรม โลภบ้างโกรธบ้าง รักบ้างชังบ้าง หัวเราะบ้าง ร้องไห้บ้าง เหล่านี้เป็นตัวอย่าง ชื่อว่าทำข้าศึกแก่ตน คือตนทำใส่ตนเอง ถ้าเป็นสุติวาอริยสาวโก คือเป็นอริยสาวก ผู้ได้สดับตรับฟังแล้ว ย่อมปราบข้าศึกเหล่านั้นออกจากตนได้ ยกตัวอย่าง ถ้ามีศีลบริสุทธิ์ ย่อมปราบความโลภ ความโกรธ ความหลงส่วนหยาบ ที่เกิดทางกาย ทางวาจาได้ ถ้าผู้มีจิตตวิสุทธิ์ ย่อมปราบความโลภ ความโกรธ ความหลงอย่างกลาง ที่เกิดขึ้นลุมจิต คือกามฉันทะ พยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจะกุกุจจะ วิจิกิจฉาได้ ถ้ามีทิฏฐิวิสุทธิ์ ย่อมปราบอุปัฏฐิกิเลส ซึ่งเป็นอนุสัยได้ จึงชื่อว่า พระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงมีปาฏิหาริย์ พึงสันนิษฐานให้เข้าใจอย่างนี้ ถ้าเห็นความเหล่านี้ชัดใจแล้ว จะเป็นผู้เลื่อมใสต่อพระกรุณาคุณ พระวิสุทธิคุณ พระปัญญาคุณ ของพระผู้มีพระเจ้าอย่างยิ่ง จะอดกราบไหว้ไม่ได้เลย แม้ท่านทั้งหลาย แต่ก่อนผู้ไม่เคยฟังพระธรรมเทศนา ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นได้ฟังก็เกิดความเชื่อ ความเลื่อมใส ปฏิญาณตนเป็นอุบาสก อุบาสิกา ในพระพุทธศาสนา บางท่านก็ร้องประกาศว่า ภาชนะที่คว่ำ พระองค์หงายขึ้นแล้ว บางท่านก็ร้องประกาศว่า พระองค์ชี้ทางให้คนหลงทางแล้ว บางท่านก็ร้องประกาศว่า พระองค์ส่องแสงสว่างให้แก่คนตามืดแล้ว โดยประการต่างๆ ตามความพอใจของตน เพราะเหตุเกิดความเชื่อ ความเลื่อมใส เกิดปิติ ความอิ่มอกอิ่มใจ ปลาบปลื้มซาบซ่านทั่วสรีระกาย เห็นว่าลามกธรรม เราพ้นเสียได้วันนี้แล้ว ต่อแต่นี้ไป เราจะเดินในทรงสุคติตรงไปทีเดียว อธิบายว่า รู้จักบุญ รู้จักบาปนั่นเอง ถึงแม้พวกเราทั้งหลายทุกวันนี้ ก็เช่นนั้นเหมือนกัน พอรู้ชัดว่า กรรมเป็นของของตน กรรมที่ดีให้ผลดี กรรมที่ชั่วให้ผลชั่ว เท่านี้ก็อิ่มอกอิ่มใจ เชื่อว่าตนมีที่พึ่งอันได้แล้ว เพราะเหตุนั้น ท่านจึงนิยมปัญญาว่า เป็นแสงสว่างยิ่งกว่าดวงประทีป หรือดวงพระจันทร์ ดวงพระอาทิตย์ เพราะส่องในที่มืด คืออวิชชา โมหะ ให้แจ่มแจ้งขึ้นได้ ท่านแสดงไว้ว่า ปัญญาจะเกิดขึ้นด้วยเหตุสามสถาน คือเกิดด้วยสุตตะ การได้ยินได้ฟัง ได้เล่าเรียน ชื่อว่า สุตตามยะหนึ่ง เกิดด้วยจินตนาการการตรวจตรอง ค้นหาเหตุหาผล ชื่อว่า จินตามยะหนึ่ง ภาวนาสำรวมจิตไม่ให้ฟุ้งซ่าน เมื่อจิตเป็นหนึ่งแล้ว ย่อมส่องแสงให้เกิดปัญญา ชื่อว่า ภาวนามยะหนึ่ง แต่ความจริง สุตตามยะนี่แหละ เป็นข้อสำคัญ คนเราทุกคนถ้าขาดการได้ยินได้ฟัง ได้เล่าได้เรียนเสียแล้ว จะเอาความรู้ความฉลาดมาจากไหน ถึงจิตตามยะ คือทางวิปัสสนา ภาวนามยะ คือทางสมถะ ถ้าขาดสุตตามยะเสียแล้ว ก็เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะเหตุนั้น พุทธบริษัท พึงพากันยินดีต่อการฟังพระธรรมเทศนาอยู่เนืองๆ อย่าปล่อยเวลาให้เสียไปเปล่าประโยชน์ บัดนี้จักแสดงปัญญาบารมี ต่ออนุสนที่สืบไป ด้วยปัญญาบารมีนี้ องค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงบำเพ็ญมาแล้ว นับด้วยโกฏแห่งกันเป็นอันมาก ครั้นมาถึงปัจฉิมชาติ พระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว ก็ได้นำเอาปัญญาที่พระองค์ทรงสร้างมา อันเต็มบริบูรณ์ในพระองค์นั่นแหละ แจกแก่พุทธบริษัท พุทธบริษัทผู้รับแจกดำเนินตาม ก็พากันสำเร็จมรรคผลนิพพาน นับด้วยล้านโกฏไม่ถ้วน ผู้ดำเนินด้วยปัญญาตามเสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ตั้งแต่ครั้งพระพุทธกาล ตลอดมาจนถึงทุกวันนี้ ชื่อว่าผู้รับแจก ผู้รับดื่ม ย่อมได้รับรสของพระสัจธรรมด้วยกันทุกคน แต่ปัญญาคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มากมายหลายประเภทนัก จักรวบลัดตัดเอามาแสดงต่อ พอเป็นทางปฏิบัติให้เหมาะแก่เวลาเทศกันหนึ่งเท่านั้น ปัญญานั้นจัดเป็นสอง คือโลกิยปัญญาหนึ่ง โลกุตตรปัญญาหนึ่ง ส่วนโลกิยปัญญานั้น จัดเป็นสอง คือเป็นไปในคดีโลก ได้แก่ฉลาดรอบรู้ในคดีโลกหนึ่ง เป็นไปในคดีธรรม ได้แก่เป็นผู้ฉลาดรอบรู้ในอรรถธรรม จำทรงพระปริยัติธรรมได้มา แต่ยังค้นพระโลกุตตรธรรมไม่พบ ก็ยังตกอยู่ในลักษณะของโลก ชื่อว่าคดีธรรมหนึ่ง สองประเภทนี้ รวมอยู่ในโลกิยปัญญา โลกุตตรปัญญานั้น ตามระเบียบของท่าน จัดไว้เป็นสาม คืออย่างต่ำ อย่างกลาง อย่างสูง ปัญญาที่คนพบเห็นโลกุตตรธรรม ชื่อว่าโลกุตตรปัญญา อย่างต่ำ รู้ภูมิพระโสดา พระสกิทาคา อย่างกลาง รู้ภูมิพระอนาคา อย่างสูง รู้ภูมิพระอรหันต์ โลกิยปัญญาเป็นเหตุ โลกุตตรปัญญาเป็นผล อาศัยซึ่งกันและกันเป็นไป แต่คำที่ว่า โลกิยปัญญา โลกุตตรปัญญานั้น กว้างขวางนัก แต่ละอย่างละอย่างเต็มโลก ยากที่จักย่นมาให้พอแก่เวลา และให้ได้ความพอประกอบเป็นทางปฏิบัติของพุทธบริษัท ส่วนพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น พระองค์ทรงนามว่า โลกวิทู ผู้รู้แจ้งซึ่งโลก ความจริงโลกกับธรรมก็เป็นอันเดียวกัน ต่างกันแต่อาการ ถ้ารู้โลกชัดแล้วก็เป็นอันรู้ธรรม ที่พวกเราศึกษาเล่าเรียน สดับตรับฟังอยู่ทุกวันนี้ ก็ล้วนแต่เรียนโลกทั้งนั้น ถ้ารู้โลกไม่จบ ก็ยังไม่รู้ธรรม โลกปิดธรรม เพราะเหตุนั้นจะแสดงให้เข้าใจลักษณะของโลก และลักษณะของธรรม พอเป็นทางปฏิบัติ